สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกันวันพฤหัสบดีนะคะ วันนี้เป็นวันที่ สี่ กรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ วันนี้เป็นวันชาติอเมริกานะคะทุกคน fourth of July นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ ไปดูนะคะว่าวันทำอะไรบ้างเนาะก็เดี๋ยวพาไปตัดคะน้าก่อนนะคะ ทุกคนเพราะว่าคะน้ามันเริ่มแบบเป็นดอกแล้ว เดี๋ยวก็จะมาลงเม็ดตรงนี้นะคะ <laughs> คูเปอร์อยู่ตรงโน้นคูเปอร์ คูเปอร์ come here มาแล้วสวัสดีก่อนลูกสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ร้อนนะทุกคนเนี่ยเขาจะวิ่งวิ่งอยู่ตรงนี้ต้องโยนลูกบอลให้เขาตลอดนะคะ แล้วก็ร้อนเนี่ยทุกคนแปลงอันนี้นะคะ ที่วันจะลง แล้ววันจะพาไปดูคะน้าที่ที่วันปลูกแล้วก็ตอนนี้มันก็เป็นดอกแล้วอะนะ แล้วก็กินแบบ <laughs> โอ้ baby กิน กินจะหมดแล้วไหม กินจะหมดแล้ว <laughs> กินไม่ทันอ่ะก็เห็นหน้าชัดๆเลยนะ <laughs> แดด หมวกวัน อืม ไป ทำสวนอะเป็นอะไรที่รีแลกซ์มากเลยวันนะทุกคนแบบว่าอยากอยู่ทั้งวันนะ แต่ว่าเราก็ทำงานนะเนาะ วันนี้ก็ทำงานนะทุกคน ไป เดี๋ยวไปดูกันทุกคน ไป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 ดูสิทุกคนยอดโอ้นี่ดูคะน้าทุกคน ให้ดูแบบชัดๆ You cannot eat it. ได้ยินเสียงลมไหมทุกคน ลมนะตอนเนี้ย แต่ลมมันไม่ค่อยแรงมากพอนี่ได้เมื่อวานลมกันโชกมากเลย ยอดสวยๆ เห็นไหมคะ เต็มแล้ว เดี๋ยวมาฝั่งนี้ ไม่รู้ทำไมปีนี้ลมแรง ลมเยอะมาก เดี๋ยววันก็จะปลูกใหม่ นี่เลย เดี๋ยววันก็จะตัด ผักกาด ผักสลัดนะคะ บางอันก็แก่แล้วนะทุกคนแก่แบบแก่อะ No, no. ถอนเลยทุกคนถอนทิ้งเลยเดี๋ยวมันลงใหม่ คูเปอร์ ที่ถอนหายใจแรงมาก You okay, baby? You get hot?
Hey. Hey, hey. What are you doing over there, Hope? ถอนแล้วนะคะ นี่ได้ผักสลัดเกี่ยงเลย อันนี้ก็ถอนแล้วนะคะ เดี๋ยวลงใหม่ทุกคน ผักด้านนี้วันนะทุกคนขึ้นเร็ว เร็วมากเลยเนาะ จากวันที่แล้วที่วันลงคลิปไป เนี่ยค่ะ ยาวไปตั้งน้อยเลยทุกคน นี่ดอกไม้นี่ สีแดงสวยมาก สีออกส้มๆแดงๆ ตะไคร้วันก็กำลังงาม นี่ผักใบแมงลักนะทุกคน ดูดอกไม้อันนี้สิ ไม่รู้ว่าดอกอะไรอ่ะ สวย มันเห็นว่ามันสวยเด็กก็เลยเอามาปลูกแซมผักนะคะ ดูสิ อันนี้แตงนะคะ กำลังเลื้อยค่ะ ก็จะไปทางนี้ นี่ ดอกดาวเรืองมานะทุกคนสวยมาก นี่ก็จะเป็นตะไคร้อีกกอหนึ่ง ดูมะเขือวันนี้ เป็นกระติบจริงเลย นี่ทุกคน นี่ค่ะ ถั่วฝักยาว อันนี้ไม่ได้ปลูกนะคะ มันขึ้น มันขึ้นเอง เม็ดมันจากปีที่แล้ว ขึ้นมั่งไม่ขึ้นมั่งนะทุกคน ปีนี้ Cooper, what you doing, babe? Huh? What you doing? You get hot? You get hot, baby? You get hot? หลังเลิกงานวันก็จะอยู่ประมาณนี้นี่ค่ะที่วันเพิ่งจะปลูกไป ส่วนหนุ่มน้อยก็อยู่ตรงโน้นทำอะไรคุปอ่ะฮะทำอะไรไป No. No. กดแต่กดเลยผักอันนี้ก็เป็นดอกนะทุกคนกินไม่ทัน นี่ก็เป็นถั่วนะคะ แล้วก็เป็นแตง มันก็แซมไปเรื่อยนะคะ วันทำค้างให้เมื่อวาน ส่วนอันนี้ก็จะเป็นดอกแล้วกินไม่ทันเหมือนกันทุกคน แต่วันก็ไม่ได้ซื้อนะตั้งแต่ซัมเมอร์มาทุกคนตั้งแต่เดือนที่แล้ว ตั้งแต่เริ่มปลูกชีฝรั่งนะคะผักบุ้งจะได้กินเนาะผักบุ้งเป็นแตงนะคะอันนี้ก็ที่วันขายลงไปเมื่อก่อนนะคะก็มาทำค้างไว้ดูข้าวโพดด้วยทุกคน นี่ก็แตงนะคะ โอ้ผักอันนี้ขึ้นงามมากเลยตรงเนี้ยเมื่อก่อนถ่ายไปยังเล็กๆอยู่เลย ยังไม่เขียวขนาดนี้ อันนี้เขียวแล้ว ดูผิด เนี่ยแฟนมันทำให้หมดเลยทุกคน ก็แบบ What are you doing over there, babe? สวัสดีครับ สวัสดีครับคูเปอร์ ไปแล้วค่ะทุกคนวันนี้ก็สามชั่วโมงเต็มเต็มเลย อยู่ข้างนอกนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะโอ้รดน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายนะคะ